สำหรับ TU เนี่ยนะคะเรายังคงคำแนะนำ Neutral นะแล้วก็ราคาเป้าหมายนะคะที่เราให้ไว้อยู่ที่ 10.90 บาทโดยที่เมื่อวานนี้นะคะเขามี Group Preview นะคะก็ มุมมองต่อแนวโน้มกำไรปกติของไตรมาส 2อะเรามองเป็นกลางนะคะคาดว่าจะอยู่ที่ 1,022 ล้านค่ะลดลง 30% year on year แต่ว่าเราเห็น sign ของการเพิ่มขึ้น 3% Q on Q ซึ่งการเพิ่มขึ้นเนี่ยมันเป็นทิศทางเดียวกับที่เราเคยคาดเอาไว้ก่อนหน้าเพราะว่าเรามองว่า quarter 1ที่ผ่านมานะที่ไม่ค่อยดีเนี่ยจะเป็นจุดต่ำสุดของปีแล้วเขาก็จะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นในไตรมาส 2ที่เป็นเริ่มต้นของ Peak Season แล้วก็ไตรมาส 3ที่เป็น High Season นะคะโดยถ้ามาเจาะตรง กำไรเนี่ยนะคะที่เหตุผลที่กำไรปกติลดลง year on year เนี่ยมาจาก2ปัจจัยหลักคือ SG&A to Sale นะคะที่มี transformation cost สูงในปีนี้แล้วจนถึงปีหน้าเลยนะคะแล้วก็มีค่าใช้จ่ายในการทำการตลาดนะคะแล้วก็ยังมีภาษีจ่ายด้วยที่ใช้เกณฑ์
ครับ
GMT ถ้าทุกคนจำได้เริ่มจากต้นปีที่ผ่านมานะคะในขณะที่มองว่ากำไรปกติเนี่ยเพิ่มขึ้น
ครับ
Q on Q นะคะมาจากตัวปริมาณการขายค่ะยังเพิ่มขึ้นอยู่ทุกๆ segment เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลกระป๋อง Frozen แล้วก็ Pet Care ค่ะเพิ่มขึ้น Q on Q นะคะก็ปริมาณคำสั่งซื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นคือเราจะเห็น Organic Growth ที่ดีขึ้นถึงแม้ว่าค่าเงินบาทตอนนี้แข็งมากไม่ได้เอื้อนะคะต่อกลุ่มส่งออกเลยนะคะแต่ปริมาณการขายเนี่ยค่อนข้างดีเลยแล้วก็ต้นทุนวัตถุดิบเนี่ยลดลงนะคะคือทูน่าเนี่ยราคายังลดลงอยู่ก็หนุน Gross Profit Margin ให้ดีขึ้นนะคะก็ Outlook เนี่ยไตรมาส 3เรามองยังไงเรามองว่าแน่นอนว่าถ้าเทียบกับปีที่แล้วสู้ไม่ได้หรอกเพราะว่ามี SG&A to Sales ที่เพิ่มขึ้นแล้วอย่างที่เรียนไปว่า GMT ก็บังคับใช้ในปีนี้ด้วยแต่ในภาพของ Q on Q ค่ะเรามองว่า
น้องหวานครับ
ก็จะ
ขออนุญาตขัดนิดนึงครับมี แฟนรายการหลายท่านทักว่าสัญญาณกระตุกเล็กน้อยนะครับอาจจะเป็นที่ไมค์หรือเปล่าอาจจะรบกวนลองขยับให้นิดนึงครับ
อ๋อพอดีไม่ได้ใช้ไมค์เลยค่ะเป็นแบบ speaker แต่ว่าอาจจะเป็นสัญญาณมากกว่าค่ะ
อ๋อโอเคก็เดี๋ยว
อา ค่ะ
สำหรับ Outlook Quarter 3
น่าจะแบบ ช่วงนี้ลมพัดแรงได้ค่ะช่วงนี้ลมพัดแรง
อาจจะ <laughs> อาจจะสั้นนิดนึงนะครับ ครับ
ได้ค่ะQuarter 3เนี่ยนะคะเรามองว่าจะเป็น High Season ของส่งออกนะคะโดยมองว่าบริษัทมองว่าคำสั่งซื้อล่วงหน้าเนี่ยก็ยังเป็นปกติแล้วก็ยังไม่ได้เห็นผลกระทบจากนโยบาย US Tariff นะคะที่เข้ามานะลูกค้ายังไม่ได้ concern เรื่องนี้เท่าไหร่นะยัง absorb ได้อยู่นะคะก็ โดยภาพรวมทั้งปีเนี่ยนะคะยังไงแล้วเรามองว่ากำไรปกติของปี25จะอยู่ที่ 3,865 ล้านก็ลดลง 22% นะคะ year on year เนื่องจากหลากหลายปัจจัยลบที่ได้กล่าวไปก็ยังคงคำแนะนำ neutral ค่ะก็ target price อยู่ที่ 10.90 บาทค่ะ